สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรตามหลักโหราศาสตร์ไทย ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับการพยากรณ์ช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ แปด กันแล้ว เราจะมาอยู่กับชาวราศีสิงห์กันนั่นเอง ซึ่งเราจะพยากรณ์กันในช่วงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงหลังจากที่ดาวใหญ่ๆ อย่างดาวราหูและดาวพฤหัสยกย้ายราศีนั่นเอง ช่วงที่เราพยากรณ์ช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายนเนี่ยเป็นช่วงใหญ่ๆช่วงหนึ่งที่ไม่มีดาวรายเดือนยกย้ายราศีเลย จึงทำให้เราพอจะหยิบยกมาพยากรณ์กันได้แบบไม่คลาดเคลื่อนนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องราวของชาวราศีสิงห์นั้นจะเจอเจออะไรบ้างในช่วงนี้ เราก็มาค่อยๆไล่ดูตามหัวข้อกันไปนะครับ อันดับแรกเรามาพิจารณาตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาวกันก่อนนะครับ เริ่มจากดาวอาทิตย์สถิตอยู่ราศีเมษ ซึ่งณตำแหน่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นทำเนียบมหาอุดหรือแสดงถึงความสูงส่งด้วย สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นก็คือดาวอาทิตย์อยู่ในภพสุภะ แปลว่าจะมีความวิตกกังวลกับสิ่งที่จะเข้ามานะครับ ต่อมาดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงกัน เพราะว่าในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เนี่ยดาวจันทร์เนี่ยยังย้ายทุกๆสองวันครึ่ง ซึ่งจะอยู่หลายราศีนะครับ เราจะไม่ได้มาหยิบยกให้เราทายกันในช่วงนี้ เรามาดูดาวอังคารกันดีกว่า ดาวอังคารสถิตอยู่ราศีกุม ถือว่าอยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีสิงห์นะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีสิงห์นั้นจะลงมือทำในสิ่งที่ใกล้ตัว จะได้เดินทางไปในที่ที่ไปเป็นประจำ ขยันในช่วงนี้นะครับ ต่อมาคือดาวพุธ ดาวพุธสถิตอยู่ราศีเมษ อยู่ในภพสุภะเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีสิงห์นั้นจะคิดมากในสิ่งที่พูด สิ่งที่เรากำลังจะพูดไปมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมาคือดาวพฤหัสนะครับ ดาวพฤหัสอยู่ราศีมีน ตรงนี้เนี่ยก็เป็นทำเนียบเกษตรบดีด้วย แปลว่ามีความมั่นคง สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าดาวพฤหัสอยู่ในภพมรณะ ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีสิงห์นั้นจะห่างไกลจากผู้ใหญ่ หรือว่านักวิชาการ ห่างไกลจากความรู้ หรือถ้าหากว่าเราได้ไปถิ่นฐานแดนไกล ก็จะได้เจอผู้ใหญ่นั่นเอง ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์กันนะครับ ดาวศุกร์สถิตอยู่ราศีกุม เป็นทำเนียบอุจจาวิราช หรือว่าเป็นที่นิยมชมชอบ สำหรับชาวราศีสิงห์นั้นก็คือดาวศุกร์อยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งนั่นหมายถึงชาวราศีสิงห์นั้นจะสุขทุกข์ไปกับคนรักคนสนิทคนใกล้ตัว คนพวกนี้จะเข้ามามีผลต่อภาวะอารมณ์ความอยากความต้องการของเรานั่นเอง ต่อมามาดูดาวเสาร์กันครับ ดาวเสาร์สถิตอยู่ราศีมังกร เป็นทำเนียบอุจจาวิราช ขออภัยครับ เป็นทำเนียบเกษตรบดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคงนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพอริของชาวราศีสิงห์ ซึ่งนั้นหมายถึงจะไม่เหนื่อยไม่ทุกข์ ความเหนื่อยและความทุกข์เนี่ยจะหมดไปนั่นเอง ต่อมาเรามาดูดาวราหูกันครับ ดาวราหูสถิตอยู่ราศีเมษ ซึ่งอยู่ในภพสุภะของชาวราศีสิงห์นะครับ นั่นก็หมายถึงชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความวุ่นวายในความคิด รวมถึงความวิตกกังวลต่างๆ ต่อมาเรามาดูดาวเกตนะครับ ดาวเกตสถิตอยู่ราศีมีน ซึ่งอยู่ในภพมรณะของชาวราศีสิงห์ ซึ่งนั่นหมายถึงความเจ็บป่วยไข้จะหาย เหตุอะไรก็จะค่อยๆคคลายลง รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆได้นั่นเอง สุดท้ายก็คือดาวมฤตยูที่อยู่ราศีเมษนะครับ ซึ่งอยู่ในภพสุภะของชาวราศีสิงห์ เรียกได้ว่ามีเรื่องให้คิดมาก วิตกกังวล ป่วยทางใจเกิดขึ้นนะครับ มีดาวอยู่ในภพสุภะค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งดาวอาทิตย์ พุธ ราหู มฤตยู ที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลขึ้น ชาวราศีสิงห์ก็ต้องระวังช่วงนี้ไว้สักหน่อยนะครับ เกี่ยวกับความคิดนั่นเอง ในอันดับที่สองนั้นเรามาพิจารณาการโคจรของดวงดาวกันนะครับ การโคจรของดวงดาวในช่วงที่เราจะทำนายกันนี้เนี่ยวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น มีดวงดาวที่แบ่งการโคจรเป็นประเภทได้ดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือดาวที่โคจรวิปริต หรือว่าถ้าแบบเจาะจงก็คือเดินพักนะครับ นั่นก็คือดาวพุธหนึ่งดวง สองคือดาวที่โคจรเสริฐเดินเร็วกว่าปกติ มีอยู่สามดวง นั่นคือดาวอังคาร ดาวพฤหัส และดาวเสาร์นะครับ สุดท้ายก็คือดาวที่โคจรปกติ นั่นก็คือดาวศุกร์และดาวมฤตยู รวมถึงดวงดาวประเภทที่โคจรคงเส้นคงวา นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวราหู และดาวเกตนั่นเอง ผลกระทบจากลีลาการโคจรผิดปกติของดวงดาวนั้น จะทำให้ผลของการทำนายเปลี่ยนไปดังนี้นะครับ หนึ่งก็คือดาวพุธที่เดิมทีหมายถึงการพูดคุยเจรจา การตกลง ความคุ้มค่า การค้าขาย การใช้ความคิด เมื่อดาวพุธพักโดยทั่วไปจะทำนายว่าจะมีการใช้วาจาคำพูดที่รุนแรงเกินเหตุ พึงระมัดระวังในการใช้คำพูด เพราะอาจจะเกิดความรุนแรงมากเกินไปโดยที่ไม่จำเป็น แต่สำหรับคนราศีสิงห์นั้น ดาวพุธที่โคจรอยู่ในภพสุภานั้น ภพสุภาเนี่ยหมายถึงความคิด จึงยังไม่ได้เกี่ยวกับการพูด เกี่ยวกับการคิดวิตกกังวลเป็นสำคัญ แปลว่าช่วงนี้จะคิดหนักมากเป็นพิเศษ จะพูดอะไรจะพูดอย่างไรนั่นเอง ต่อมามาดูดาวอังคารกันนะครับ ดาวอังคารที่หมายถึงการเดินทาง ความสนุกสนาน งานรับจ้าง คนอายุน้อยๆ เมื่อดาวอังคารเสริฐเราก็จะทำนายว่าจะมีการเดินทางท่องเที่ยวสนุกสนาน งานรับจ้างต่างๆ เยาวชนคนอายุน้อยจะมีการเคลื่อนไหว มีการกระทำแบบเร็วๆ เช่น ไปเร็วกลับเร็ว ทำเร็วเสร็จเร็ว หรือมีการเดินทางใกล้ๆเป็นต้นและเมื่อดาวอังคารจรอยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีสิงห์นั้น เรียกได้ว่าจะมีการเดินทางไปในที่ที่ไปเป็นประจำ และก็ต้องลงมือทำในสิ่งอันใกล้ๆตัว ต้องกระทำแบบเร็วๆ อย่ามัวรอช้า มันจะไม่ทันการเอาได้นะครับ ต่อมาคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสที่หมายถึงการเรียน การศึกษา ปัญญา ความรู้ วิชาการ เรื่องราวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ต่างๆ เมื่อดาวพฤหัสเสิร์ชเราก็จะทำนายว่าการเรียนวิชาการหรือว่าเรื่องผู้ใหญ่นั้นจะต้องดำเนินการโดยเร็วถึงจึงจะได้ผล หากมัวแต่ชักช้าจะเสียโอกาสไป ประกอบกับการที่ดาวอัง- ดาวพฤหัสนั้นจรอยู่ในภพมรณะของชาวราศีสิงห์ ซึ่งเราจะทำนายว่าการห่างไกลจากผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์นั้นจะอยู่ไม่ค่อยนานนัก หรือว่าจะได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากผู้ใหญ่แดนไกล ก็ไม่นานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะต้องรีบปฏิบัติตามโดยเร็วถึงจึงจะส่งผลดีนั่นเอง สุดท้ายคือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์ที่หมายถึงความทุกข์ ความอดทน เรื่องสิ่งเสี่ยง เมื่อดาวเสาร์เสิร์ชเราก็จะทำนายว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ต้องอดทนนาน ความเหนื่อยความทุกข์จะมาอยู่กับเราเพียงชั่วครู่ยาม และก็จะหายไป ประกอบกับการที่ดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพอริของชาวราศีสิงห์นั้น จะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นหายเหนื่อยหายทุกข์ได้แค่แป๊บเดียว แปลว่าเรื่องทุกข์เรื่องหนักอกหนักใจ มันจะมามาหายหายสลับกันกลายเป็นความเครียดที่มากขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวที่อยู่ตามตำแหน่งของมันจะมีผลเปลี่ยนไปด้วยจากการที่ดาวนั้นโคจรวิปริตนั่นเอง อันดับที่สาม เรามาพิจารณาดาวคู่ดีๆกันครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความรักและการงานของชาวราศีสิงห์ด้วยนั่นเอง ในช่วงเวลาที่เราทำนายนั้นวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย มีดาวคู่ดีๆอยู่คู่หนึ่งก็คือดาวคู่มิตรอังคารศุกร์ที่ราศีกุมนั่นเอง อีกทั้งยังอยู่ในภพปัตตนิของชาวราศีสิงห์อีกด้วย เดิมทีคู่สามหกนั้นส่งผลให้เป็นผู้นำเป็นที่รักที่นิยม ทำสิ่งใดก็จะมีคนยกย่องเป็นต้นแบบเป็นไอดอล ซึ่งนั่นทำให้เรื่องความรักนั้นเราจะได้รับความไว้วางใจ วางแผนอะไรต่างๆกับคนรักคู่ครองได้ดี ปฏิบัติตามแผนได้สำเร็จ ส่งผลดีต่อคนรักคู่ครองหุ้นส่วน แล้วก็ถือว่าเป็นช่องที่ส่งผลดีมาถึงเราในส่วนหนึ่งด้วยนั่นเอง เมื่อพิจารณาลงไปให้ละเอียดนั้น เราจะเห็นว่ามีดาวราหูและดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ราศีเมษ ซึ่งเป็นเรือนเกษตรของดาวอังคาร ช่วยส่งผลให้ดาวอังคารที่กระทบกับดาวศุกร์นั้น มีเงาของก๊กโจรปรากฏขึ้นมาด้วย ถึงแม้จะเป็นโจรไม่เต็มตัว เป็นโจรครึ่งท่อน ยังขาดดาวเสาร์หัวหน้าใหญ่ไปอีกหนึ่งดวง แต่เราก็ยังทำนายได้ว่าความเป็นฮีโร่เป็นที่รักของคู่มิตร สามหก ในช่วงนี้เนี่ย มันจะรวดเร็วกว่าปกติ มีลักษณะแบบฟลุกๆ ปังในชั่วข้ามคืน เพราะว่าก๊กโจรเมื่อปล้นได้ก็จะได้มากในเวลาอันรวดเร็วนั่นเอง ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องค่อยๆก้าวขึ้นไปตามลำดับสเต็ป ชาวราศีสิงห์เนี่ยที่มีดาวคู่นี้ตกในช่องปัตตนิ จึงพยากรณ์ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับความรักที่ไว้เป็นที่ไว้วางใจ ที่ใครๆก็อยากได้ แบบสายฟ้าแลบแบบรวดเร็วทันทีเลยนั่นเอง ซึ่งถ้าหากเรามองในเรื่องการงานด้วยสักหน่อย เราจะเห็นว่าชาวราศีสิงห์นั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพกัมมะ เราก็ต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดี ซึ่งก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็จรอยู่ในภพปัตตนิจับคู่กับดาวอังคารตามที่เราบอกไป จึงทำนายได้ว่าการงานนั้นจะไปเกี่ยวข้องกับคนรักคนสนิทที่มีความสัมพันธ์กัน รวมถึงการได้รับความไว้ใจจากคนพวกนี้ ทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นทำงานอย่างมีแผน แล้วก็ลงมือทำตามแผนได้สำเร็จตามที่คาดไว้ เพราะอิทธิพลจากดาวคู่ที่ดีนี้นั่นเอง อันดับที่สี่ เรามาพิจารณาดาวคู่บุญและดาวที่โยกถึงกันนะครับ ยังมีดาวคู่บุญก็คือดาวพฤหัสกับเกตจับคู่กันอยู่ที่ราศีมีนต่างหาก ซึ่งถือว่าอยู่ในภพมรณะของชาวราศีสิงห์นะครับ ดาวคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่านอกจากมีความรู้แล้วยังมีบุญหนุนนำดาวคู่นี้จึงถือว่าเป็นดาวคู่ผู้เชี่ยวชาญ ทำนายว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์นั้นจะห่างไกลจากที่ผู้รู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญกิจ หรือจะต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญจากผู้ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ทำสิ่งเฉพาะเรื่อง อีกทั้งยังอยู่ในภพมรณะ ซึ่งหมายถึงความสำเร็จนั้นอยู่ไกลตัว แก้ไขในสิ่งที่เสื่อมลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ดาวที่นำพาเราไปสู่จุดที่สำเร็จมาก แต่ว่าจะนำพาเราออกจากวิกฤตต่างๆ หรือถ้าเราจะต้องการคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนั้นจะคงจะต้องไปไกลสักหน่อย แต่ถือว่ามีอยู่นั่นเองนะครับ เมื่อพิจารณาให้ละเอียดลึกลงไปอีก ก็จะเห็นว่ายังมีดาวเสาร์สถิตอยู่ที่ราศีมังกร โยกหลังคู่ดาวบุญห้าเก้านี้ ทำให้ความสำเร็จที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญนั้น ก็ยังจะต้องเกิดปัญหาเสียก่อนอีกต่างหาก เพราะว่าพฤหัสกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ศัตรูมาเจอกัน พบกันเมื่อใดก็เกิดอาการแสนสาหัสขึ้นมา จึงทำนายว่าถ้าหากเราไปพึ่งพาคนพวกนี้ปุ๊บ จะต้องใช้ทั้งความรู้ความอดทนไปสู่ความสำเร็จได้ ซึ่งเดิมทีเนี่ยห้าเจ็ดเก้าเนี่ยมันก็อยู่ช่องเบียนของชาวราศีสิงห์อยู่แล้ว เจ้าชะตาอาจจะไม่รู้สึกกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญอะไรเหล่านี้จริงๆ ก็ถ้ามันไม่มีแผนการอื่นแล้วก็ลองไปตามนั้นได้ดูนะครับ แต่ก็อยากให้เป็นหนทางสุดท้ายแล้วกันเนาะ อันดับที่ห้า เรามาดูดวงดาวจรที่ได้เป็นเกณฑ์ลักษณะพิเศษ ซึ่งเป็นลักษณะเสี้ยวจันทร์ ซึ่งส่งผลไปถึงเรื่องตัวเองและการเงินของชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับ ในช่วงที่เราทำนายนั้นเนี่ย เราจะโฟกัสให้แคบลงมาอีกนิดนึง คือช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดาวจรทั้งหมดจะจรอยู่ในสี่ราศี ก็คือราศีมังกร กุม มีน เมษ เรียงร้อยกันได้เป็นลักษณะพิเศษ ซึ่งในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเสี้ยวจันทร์ ส่งแรงสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์เป็นผู้กำกับสำคัญ เปรียบเสมือนหัวและท้ายของขบวนรถไฟที่เป็นตัวกำหนดทิศทางและจุดหมายของผู้โดยสารนั่นเองซึ่งราศีสิงห์นี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในขบวนของเสี้ยวจันทร์นี้ จึงถือว่าเป็นผู้ดูเหตุการณ์ที่ถูกชักนำไป แต่มีความเกี่ยวข้องอยู่บ้างในบางเรื่อง ตามแต่ว่าเจ้าเรือนเกษตรบดีนั้นจะจรไปอยู่ตรงส่วนไหนของเสี้ยวจันทร์ด้วยนั่นเอง เมื่อเราพิจารณาหัวและท้ายของเสี้ยวจันทร์เนี่ยจะปรากฏดาวจรเป็น หนึ่งสี่เจ็ดแปดศูนย์ และดาวจันทร์อีกหนึ่งดวงนะครับ ที่แยกดาวจันทร์ออกมาเนี่ยเป็นเพราะดาวจันทร์นั้นเป็นเพียงตัวกระตุ้นให้เกิดเหตุตามที่ดาวกระทบ เวลาอ่านความหมายเหตุจากเสี้ยวจันทร์เนี่ยก็อ่านแค่ดาวใหญ่ๆกว่านั้นก็พอดาว หนึ่งสี่เจ็ดแปดศูนย์ เนี่ยอาทิตย์พุธเสาร์ราหูมฤตยูนั้น ดาวกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่เป็นก๊กเป็นเหล่าที่ชัดเจน มันดูขาดขาดเกินเกินกันไปหมด ดาวในก๊กมีการส่งเสริมและตัดทอนกำลังกัน จะเป็นก๊กศักดินา หนึ่งห้าเจ็ด ก็ขาดความรู้ ขาดพฤหัส จะเป็นโจร สามหกเจ็ดแปด ก็ขาดอังคารขาดศุกร์ขาดลิ่วล้อ ขาดคนวางแผน ครั้นจะเป็นดาววิญญาณ ห้าแปดเก้าศูนย์ ก็ขาดบุญขาดคุณธรรม ขาดเกตขาดพฤหัสไปอีก จึงไม่มีความเด่นชัดในการรวมตัวกันว่าจะเป็นบรรยากาศของเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย คราวนี้เมื่อเราดูเป็นก๊กไม่ได้นั้น ก็ต้องลงรายละเอียดแยกย่อยกันไปตามแต่ละดาว เราจะเห็นว่าดาวที่มีพลังสูงสุดในหัวท้ายของเสี้ยวจันทร์นี้เนี่ยก็คือดาวเสาร์ที่ราศีมังกร เป็นภพอริของชาวราศีสิงห์นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยโดดเด่นมากเพราะว่าเป็นคู่มิตรได้คู่มิตรเสาร์ราหูมีความยิ่งใหญ่ มีดาวเสาร์มฤตยูเจอกัน แปลว่าไม่ต้องดิ้นรน อยู่ความยิ่งใหญ่นี้ได้มาเองเป็นเสือติดปีกเลย การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ก็ดี เพราะมีคู่สมพล ดาวพุธดาวเสาร์เจอกันอีก อีกทั้งยังมีดาวอาทิตย์ส่งผลกับดาวเสาร์อีก และรวมจากการที่ดาวอาทิตย์นั้นเป็นทำเนียบมหาอุด ดาวอาทิตย์เสาร์เจอกันส่งผลให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นมีอิทธิพลสูงส่งยิ่งขึ้น บวกกับความเป็นมหาอุดก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหลายขั้น แต่ว่าดาวเสาร์ที่โดดเด่นนั้นกลับไปอยู่ในภพอริของชาวราศีสิงห์ที่เรียกได้ว่าชาวราศีสิงห์จะมีศัตรูอุปสรรคเป็นเจ้านายผู้บริหารระดับสูงศัตรูแข็งแกร่งผู้ที่มีวิทยาการขั้นสูงนั่นเองศัตรูของชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่เป็นบุคลิกดาวเสาร์ก็คือผู้ที่มีรูปร่างสูงใหญ่รอบคอบอดทนใจกล้าใจถึงจะต้องระวังเอาไว้ให้ดีนั่นเองเพราะว่าศัตรูช่วงนี้นั้นแข็งแกร่งได้สิ่งอื่นมาสนับสนุนค่อนข้างมากต้องระวังเอาไว้นะครับดาวจรที่อยู่ราศีมังกรดาวเสาร์เนี่ยเป็นทำเนียบเกษตรบดีช่องท้ายสุดของเสี้ยวจันทร์เรียกได้ว่าเจ้าชะตานั้นมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่แต่เราพยากรณ์อีกด้านหนึ่งได้เช่นเดียวกันว่าเรานั้นก็จะคลายจากความทุกข์ความเหนื่อยความเครียดที่มีอยู่เดิมและไม่เดือดร้อนที่จะปล่อยให้การขับเคลื่อนเจรจาต่อรองผลประโยชน์มันเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะเห็นว่าความยิ่งใหญ่และความสูงส่งนั้นรอให้เราเผชิญอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลบเลี่ยงหลีกหนีได้นะครับส่วนสถานการณ์ที่ชักนำไปหรือส่วนหัวของเสี้ยวจันทร์นั้นคือดาว หนึ่งส สี่แปดศูนย์ อาทิตย์ พุธ ราหู มฤตยู ซึ่งอยู่ในภพสุภะของชาวราศีสิงห์ ซึ่งพยากรณ์ว่าจะมีความคิดอย่างมากที่จะทำให้เกิดความทุ่มเท ทุ่มสุดตัว การโต้แย้ง การทะเลาะวิวาท การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การจัดแจงความวุ่นวายให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา การลงนามในสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะประดังประเดเข้ามาในหัวเรา จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเรานั้นเกิดความมึนงงและสุดท้ายจะช่างหัวมันไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคก็ยิ่งใหญ่ความคิดเราก็ค่อนข้างสเปะสปะ มันเป็นเรื่องอาจจะต้องสถานการณ์เนี่ยที่คนมันพากันเฮโลกันไปเนี่ยเราพยายามหลบเลี่ยงจากเรื่องนี้ให้ได้จะดีที่สุดนะครับ และคราวนี้มันมาส่งผลถึงตัวเราตรงไหน ดูเรื่องเกี่ยวกับตัวเรานั้นชาวราศีสิงห์ไม่มีดาวทับลัคนาอยู่ เราก็ต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดี ซึ่งคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์อยู่ในภพสุภะ และเมื่อดูเรื่องการเงินเนี่ยไม่มีดาวจรอยู่ในภพกระดุมพระ เราก็ต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดี เพราะฉะนั้นซึ่งดาวเจ้าเรือนเกษตรบดีเนี่ยคือดาวพุธอยู่ในภพสุภะเช่นเดียวกัน แปลว่าเรื่องการเงินเรื่องตัวเราเองเนี่ยไปพัวพันอยู่ในภพสุภะทั้งคู่ ซึ่งเราทำนายได้ว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะวิตกกังวลทั้งในเรื่องวาสนาของตัวเราเอง เรื่องเงินทองรายได้ต่างๆมีความวิตกกังวลอย่างมาก และอุปสรรคก็ยิ่งใหญ่ด้วย เรียกได้ว่าอาจจะมีความป่วยทางใจเกิดขึ้นมาได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนไปด้วยปัญหาหรืออุปสรรคนั่นเอง คำแนะนำในช่วงนี้เนี่ยคือดาวจรทั้งสี่เนี่ยทำให้เราเกิดความวิตกกังวล แต่อยู่ไม่นานไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก เพราะว่ามันเป็นผลจากดาวรายเดือน ไอ้พวกดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็หายไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเรื่องราวที่เราวิตกกังวลนั้นก็จะน้อยลงไปเองนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อมฤตยูยกไปอีกในเดือนกรกฎาคมอันนี้มองไปไกลมากๆเลยนะ อาการคิดมากเนี่ยจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าดาวรายปียกออกจากเรือนความคิดด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตือนกันไว้ก่อน แล้วก็เป็นทางหนีที่ไล่ที่เราเตรียมกันไว้ให้สำหรับชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีสิงห์นะครับ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์ครับ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ